น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ เรื่องราวดีๆที่ sasomboon_channel จะขอนำเสนอในวันนี้ คือการกล่าวขอบคุณท่านเจ้าที่ เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่าน อาจจะไม่เคยทำพิธีนี้ตั้งแต่ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้าน ร้าน ตึก ที่ดิน หอพัก คอนโด สิ่งที่เรารับรู้กันมาก็คือวันย้ายเข้า ก็หาวันมงคลและนำพระเข้าบ้าน พวกเราก็จะแค่อาจจะสวดมนต์แล้วพูดคำดีอัญเชิญพระเข้าบ้าน ขอให้ลูกอยู่แล้วร่ำอยู่แล้วรวย นี่คือคำพูดปกติที่คนทั่วไปทำกัน แต่ในตำราโบราณที่เขียนไว้อย่างละเอียดมากกว่านั้น เพราะบ้านในสมัยก่อนเป็นบ้านไม้ บ้านถูกสร้างจากต้นไม้ใหญ่นำมาประกอบร่างกัน และต้นไม้ใหญ่ทุกต้นจะมีรุกขเทวดา มีแม่นางไม้ ผีป่าไพร เจ้าป่าเจ้าเขาสิงสถิตอยู่ กลิ่นอายนี้จะยังคงอยู่ในไม้ ดังนั้นสังเกตง่ายๆ เมื่อสมัยก่อนมีลูกเป็น10แต่ก็ตายเป็น10เหมือนกัน เพราะเจ็บไข้ได้ป่วยอุปสรรคจะมีเยอะมาก เพราะพวกเขาต้องปะทะกับพลังที่แฝงอยู่ในเนื้อไม้ ดังนั้นพิธีกรรมการเข้าไปอยู่อาศัยจึงมีความสำคัญมากๆ แต่ในปัจจุบันบ้านได้เปลี่ยนไปแล้ว เป็นปูน เป็นไม้เชอร่า ซึ่งมีส่วนประกอบของเนื้อไม้น้อยมาก มันทำให้ความเป็นอยู่สะดวกสบายขึ้น แต่พิธีกรรมนี้ก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์และยังมีมนต์ขลัง หากเพียงคุณเอ่ยคำพูด คนที่มี sixth sense หรือสัมผัสที่ 6 คนที่มีพลังพุทธคุณในตัวก็จะสามารถรับรู้ถึงขุมพลังงานได้ วันนี้ sasomboon_channel จะขอนำเรื่องราวมาบอกวิธีขอเข้าอยู่อาศัยกับเจ้าที่ แล้วให้ท่านเมตตาเรา อยู่แล้วมีความสุข ความเจริญ หากคุณกำลังจะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใดหลังหนึ่ง ไม่ว่าจะซื้อให้ตัวเองกำลังผ่อนหรือรับมรดกมา หรือเป็นหอพักคอนโดก็ตามแต่ สิ่งที่คุณต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ ธูป9ดอก น้ำเปล่า1แก้ว ไปถึงณสถานที่แห่งนั้น ให้จุดธูป9ดอก จะยืนอยู่นอกบ้านในบ้านก็สุดแต่จะสะดวก แล้วพูดออกเสียงดังๆ ด้วยคำกล่าวต่อไปนี้ ข้าพเจ้า บอกชื่อและนามสกุล ขอขอบคุณคุณตาคุณยายท่านเจ้าที่บ้านเลขที่ บอกบ้านเลขที่ของเราให้ชัดเจน ที่อนุญาตให้ข้าพเจ้าและครอบครัวได้เข้ามาอยู่อาศัยทำมาหากินในบ้านหลังนี้ จากนี้ไปข้าพเจ้าขอฝากเนื้อฝากตัว ให้คุณตาคุณยายท่านเจ้าที่ โปรดเมตตาเอ็นดูรักใคร่ ช่วยนำทางชี้แสงสว่างให้แก่ลูก ให้ลูกทำกิจการงานใดก็เจริญรุ่งเรือง ให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บไข้ได้ป่วย อย่าได้มีศัตรูหมู่มารใดๆ ที่คิดร้ายกับลูกและครอบครัวของลูก ขอให้เขาแพ้ภัยไปเอง ขอให้ครอบครัวมีโชคมีลาภ มีความสุขในบ้านหลังนี้ ลูกสัญญาว่าจะดูแลท่าน หมั่นเติมบุญเติมบารมีให้แก่ท่าน และในทุกปีจะจัดเครื่องสักการะถวายท่าน เพื่อขอบคุณคุณตาคุณยายเจ้าที่ ขอคุณตาคุณยายเจ้าที่โปรดเมตตาลูกด้วยเถิด หากลูกทำสิ่งใดผิดพลาดลงไป ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ลูกและคนในครอบครัวต้องขอกราบขอขมาลาโทษ ขอท่านอย่าได้โกรธเคืองถือสา สาธุ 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 แล้วนำธูปไปปักนอกชายคาบ้าน นำน้ำไปกรวดลงดินแล้วพูดว่า บุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วนั้น ขอแบ่งบุญส่วนหนึ่งให้ถึงแก่ท่านเจ้าที่ บ้านเลขที่ บอกบ้านเลขที่ตัวเองให้ชัดเจน ขอฝากพระแม่ธรณีโปรดนำพาบุญนี้ให้ถึงแก่คุณตาคุณยายเจ้าที่ด้วยเถิด สาธุ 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 นี่คือคำพูดแบบง่ายๆ แต่ทรงพลัง ครูบาอาจารย์หลายท่าน ได้บอกกล่าวแก่ลูกศิษย์ให้กระทำพิธีนี้ และยังบอกเล่าอีกว่า ลูกศิษย์หลายคนมากๆ ที่ได้เจอกับปฏิกิริยาขนหัวลุกทั่วทั้งตัว บางคนไม่สามารถจะพูดต่อได้ บางคนตัวสั่นหนาวสะท้าน หลายบ้านร้องไห้เพราะเกิดความกลัวจับใจ นั่นคือปฏิกิริยาของท่านเจ้าที่ว่าท่านดีใจและท่านรับรู้ในสิ่งที่คุณพูด สุดแต่ว่าคุณปะทะเข้ากับพลังแบบใด อันนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ที่ sasomboon_channel ได้นำเรื่องราวนี้มาบอกในวันนี้ อยากให้ทุกคนได้ทำนะคะ ถึงคุณจะอยู่ในบ้านหลังนี้มานานมากแล้ว แต่ไม่เคยพูดคำเหล่านี้ก็สามารถทำได้ ไม่จำเป็นว่าต้องย้ายเข้ามาใหม่ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่ามีปัญหาติดขัด มีปัญหามากมาย แนะนำว่าให้ท่านผู้ฟังได้ลองทำ ครูบาอาจารย์ท่านรับรองว่าหลังจากที่ได้ลองทำแล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่เจอ ปัญหาที่ประสบ จะมีทางออกและสามารถคลี่คลายได้ โปรดจำไว้ว่าคุณตาคุณยายท่านเจ้าที่ ท่านไม่ทำร้ายคนอยู่ในบ้าน ท่านมีแต่จะปกปักรักษาคุ้มครองเรา เพียงแต่ว่าหากท่านไม่มีพลังบุญจากพวกเราที่ส่งให้ ท่านก็ได้แต่มองและไม่มีกำลังที่จะช่วยเราในยามที่เราเจอเหตุคับขัน หรือเจอวิกฤตในบ้าน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหมั่นเติมบุญส่งบารมีให้ท่าน ท่านจะมีพลังในการคุ้มครองคนในบ้าน ปกปักรักษา ไม่ให้ศัตรูหมู่มารมาทำร้ายเราได้ เรื่องราวที่นำเสนอนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากท่านใดชื่นชอบ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Sasomboon_channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ